สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้ก็กลับมาพบกับเน็ตอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาปล่อยสกุชี่นะคะ แล้วก็มารีวิวของที่เหลือนะคะ แล้วก็มีปล่อยเพิ่มด้วยนะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูของที่เหลือกันก่อนนะคะ ของที่ยังเหลือก็จะเป็นชิ้นนี้อีกแล้วนะคะครีมพับ Hello Kitty นะคะของปี สองพันสิบหก นะคะ ก็ปล่อย สามร้อยห้าสิบ คือมันไม่มีตำหนินะ เดี๋ยวเรามาแกะแพ็กเกจให้ดูข้างในนะคะ นี่เป็นตัวสกุชี่นะคะ อย่างนี้เลยสวยนะเน็ตว่ามันมันสวยนะ นี่นะคะ ปี สองพันสิบหก ชิ้นนี้ สามร้อยห้าสิบ ไม่มีตำหนินะคะ มือหนึ่ง ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ลดไป สองร้อยนะทุกคน หอมมากจริงๆ ใครซื้อไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะเออเนาะ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ต่อมาที่เหลือนะคะ จะเป็นคากิโอริชวานะคะ ปล่อย ห้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะ ได้มา แปดร้อยเก้าสิบ นะ นี่นะคะป๊อปปี้ของ Made in Japan นะคะ จริงๆแล้วเป็นของมือหนึ่งนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจมันยับนะคะ ตั้งแต่ได้มาแล้วนะคะ นี่ โอเค อันนี้ตอนแรกที่เขาขายทั่วไปนะคะ ขาย หกร้อยเก้าสิบ นะคะ เน็ตขาย สี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะ ลดไป สองร้อย นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ที่เหลืออย่างต่อมาก็จะเป็นไอติมทั้ง สาม ชิ้นของเรา เป็นไอติมของลูซิโอนะคะ โอเค แล้วก็ซาริโอทั้งสองชิ้น ซาริโอ ปกติเขาขายกัน สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เซลล์เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มือหนึ่งทั้ง สาม ชิ้นเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หน้าลิง หน้าแพนกวิน แล้วก็มีชั้นๆแบบนี้นะคะ ที่เหลืออย่างสุดท้ายเออจะเป็นชิ้นนี้นะคะ ช้างของโอริเกอร์นะคะ ชิ้นนี้ก็ใหม่มือหนึ่งเหมือนกัน ปกติเขาขายกัน สี่ร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เน็ตขาย สามร้อยเก้าสิบ เนื้อมันดีมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมจริงๆนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของที่เข้ามาเพิ่มนะคะ มีเป็นของมือหนึ่งแล้วก็ของปล่อยนะคะ มือหนึ่งก่อนเลยนะคะ แมวจอรี่แคทเออ ตอนแรกเอาสีชมพูมาขายแล้วก็หมดไปแล้วนะคะ นี่ ก็ชิ้นนี้นะคะ ปกติเขาขายกัน สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ เน็ตขาย สามร้อยเก้าสิบ นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ของ Angel นะคะ ต่อมาก็จะเป็นของปล่อยนะคะ อันนี้เป็นโดนัทแมวของคุนิมารุนะคะแล้ว อือฮึกี้แล้วก็บอลเชนอยู่ครบนะคะ นี่นี่ อันนี้เป็นกล่องนะคะ สภาพดีเหมือนเดิมเลยชี่นะคะ เนื้อดีมาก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  นี่หอมมิ้นท์มากนะคะ อันนี้จะเป็นตำหนินะคะ ที่มาจากโรงงาน ตรงนี้เออ มันมาจากโรงงานอยู่แล้วนะทุกคน เราไม่ได้ทำนะคะ ตรงเนี้ย อืม ตำหนิจากโรงงาน เห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละ ก็มีข้างหลังนะคะ ที่เนททำเองก็จะเป็นตรงนี้ อือฮึกับตรงข้างในตรงนั้นนะคะ แค่นี้แหละ ตำหนินะคะ ที่มีทั้งหมด ก็อันนี้นะคะเน็ตปล่อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะร้านทั่วไปก็ ห้าร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ยูนิคอร์นนะคะของ Toy Box Shop นะคะ นี่ก็ชิ้นนี้แรงมาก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 นี่เป็นของปล่อยของเน็ตนะสภาพนางฟ้าไหมล่ะนางฟ้ามากๆนะคะตำหนิทั่วตัวนะคะ ก็จะเป็นตามร่องตามอะไรเงี้ย คือมัน มันมีทุกชิ้นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นจากโรงงานนะคะ แล้วก็คือปล่อยไว้เน็ตไม่ได้เล่นเลยนะ หลังๆเนี้ยก็มันก็มีตำหนิเองนะจริงๆนะคะ ตามร่องก็อาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะมันติดแพ็กเกจแล้วเน็ตก็ไม่อยากเอาออกมาแล้ว ขอคนที่รับได้เนาะ เพราะว่าเน็ตบอกแล้วนะว่ามันจะเป็นตามร่องๆเลยนะ นี่เน็ตบีบในแพ็กเกจครั้งแรกในชีวิตหนึ่งสองสามอ่ะให้ดูความ slow นะคะ ว่ามัน slow มาก แล้วก็กลิ่นหอมมากๆนะคะกลิ่นเป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่นะคะ ผลิตออกมาแค่ ห้าพัน ตัวเองนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศหมดเลย อันนี้ปล่อย ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ได้มา เจ็ดร้อยเก้าสิบ ปล่อย สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ต่อมาจะเป็น watermelon ของชวานะคะ อันนี้ก็เป็นของปล่อยเหมือนกันนะคะ สภาพแพ็กเกจนางฟ้าจริงๆนะคะ เพราะว่าเน็ตก็ไม่เคยบีบในแพ็กเกจอะทุกคนนี่นะคะ จะเป็นตามตรงนี้นะคะ แต่น้อยมากๆนะคะ แทบจะไม่เห็นเลยอะ เออเดี๋ยวเน็ตจะขึ้นรูปไปให้ตรงไหนสักที่นะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันจะมีอยู่ หนึ่งถึงสอง จุดนะคะ นี่ขอบีบในแพ็กเกจสักรอบเถอะก่อนที่มันจะไปจากเรา นี่นะคะ อืม ตามนี้นะคะ ก็อันนี้ปล่อย สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ได้มา หกร้อยยี่สิบ นะ ปล่อย สามร้อยเก้าสิบ อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นรีไอบูมนะคะ ชิ้นนี้จริงๆแล้วเป็นของมือหนึ่งนะคะ เป็นมือหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าแพ็กเกจมันยับมานะคะ จากโรงงานอยู่แล้วนะ ไม่ไม่ไม่ใช่ของเน็ตแน่นอนนะคะ เพราะของเน็ตอยู่นี่ นี่จะเป็นของเน็ตนะคะ อืมสกูชี่ตัวนี้นะคะ คือมันนิ่มมากขออนุญาตบีบนะคะ นิ่มมากๆแบบ ตัวนี้ก็นิ่มกว่าของเน็ตอีกนะที่เน็ตมีอยู่นะคะ อืมเน็ตขาย ห้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วกันนะคะ เขาขายกัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ อันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะตำหนิก็คือแพ็กเกจยับนะคะ แต่ว่าตัวสกูชี่ไม่มีตำหนินะคะ ของใหม่แน่นอนนะคะ ตัวสกูชี่อ่ะเดี๋ยวเน็ตจะขยำให้ดูนะลายเส้นเห็นไหม นี่ นี่นะคะ มันแล้วก็ใครสนใจสกูชี่ทั้งหมดที่รีวิวไปในวันนี้นะคะ แอดไลน์มาตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นไว้บนหน้าจอนะคะ รับโอนธนาคารกสิกรธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็รับ wallet นะคะ รับตู้บุญเติมแบบเข้าธนาคารหรือไม่ก็เข้า wallet ด้วยนะคะ โอเค ลงทะเบียน สี่สิบ เอ เอส หกสิบ นะคะ ลูกชิ้นไม่รวมส่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย